สวัสดีนะคะ แฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งประเทศไทยที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ ก็มาคุยกันถึงข่าวสารของทีมรักกันเหมือนเช่นเคย ก่อนอื่นนะคะ เรามาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดกันก่อนค่ะ โดยในตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเป็นจ่าฝูง ลงแข่ง 32 นัด มีอยู่ 74 คะแนน อันดับ 2 แมนยูนะคะ ลง 31 นัด มี 63 คะแนน อันดับ 3 เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะคะ ลงแข่ง 31 นัด มีอยู่ 56 คะแนนค่ะ ส่วนอันดับ 4 เป็นเวสต์แฮมนะคะ ลงแข่ง 31 นัด มีอยู่ 55 คะแนน อันดับ 5 เป็นเชลซีค่ะ ลงแข่ง 31 เกม มีอยู่ 54 คะแนน ส่วนอันดับ 6 เป็นของลิเวอร์พูลค่ะ แข่ง 31 เกม เช่นกัน มีอยู่ 52 คะแนนนะคะ และเราก็มาเช็คคิวเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ สุดโหด 6 นัดต่อจากนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นนัดตัดสินของฤดูกาลนี้ เรือใบของเราจะจบที่กี่แชมป์นะคะ โดยเริ่มต้นจากในวันพุธนี้นะคะ จะต้องบุกไปเยือนดอร์ทมุนด์ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมนัด 2 และก็จะตามมาด้วยบุกสนามเวมบลีย์นะคะ ในฟุตบอล FA คัพรอบรองชนะเลิศกับเชลซี ตามด้วยไปเยือนแอสตันวิลล่าในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการชิงชนะเลิศคาราบาวคัพกับสเปอร์ และก็จะเป็นบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะคะ ก็นับได้ว่าสุดหินเลยละค่ะสำหรับ 6 เกมนี้ เอาละค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ เป๊ปบอกว่าไม่เอาเสมอ เป๊ปย้ำนะคะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องบุกไปเพื่อเอาชนะดอร์ทมุนด์เท่านั้นนะคะ โดยเป๊ปนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมามั่นใจว่าเขามีแผนที่ดีพอจะบุกไปเอาชนะดอร์ทมุนด์ในเลกที่ 2 ให้ได้ในวันพุธนี้เวลาตี 2นะคะ โดยเป๊ปได้กล่าวว่าทุกอย่างรับประกันสำหรับเรา ทุกคนเชื่อว่าเราจะชนะ เรามีความมุ่งมั่นและความปรารถนาที่จะผ่านไปให้ได้ ตอนนี้เราจะบินไปที่นั่น พร้อมกับสกอร์ 2-1 เราเสมอได้ แต่พวกเราต้องการทำประตูให้ได้ เราจะปรับเปลี่ยนบางสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ในเกมก่อน ด้วยการเล่นอย่างมีสมาธิอยู่กับเกม ด้วยวิธีที่ดีที่สุดที่จะเป็นไปได้กับเกมที่เราจะเล่น และดูว่าเราจะทำอะไรได้ดีกว่านี้อีกหรือไม่ เราจะไปที่นั่นเพื่อคว้าชัยชนะ ผมขอให้ผู้เล่นทุกคนพยายามมุ่งมั่นเพื่อเอาชนะ เราทำได้ และตอนนี้เราจะไปที่ดอร์ทมุนด์ไม่ใช่แค่รักษาผลการแข่งขัน เราจะปรับปรุงการเพสของเรา ปรับระบบการเล่นของเรา และเล่น 90 นาที เพื่อพยายามเข้าถึงรอบรองชนะเลิศให้ได้ แล้วเรามาลองดูกัน เอาละค่ะ สำหรับถ้วยนี้นะคะ หวังว่าปีนี้เป๊ปและลูกทีมจะคว้ามาครองได้สำเร็จนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมด้วย เราจะเตะกันในวันพุธนี้เวลาตี 2ค่ะ เรามาดูความเคลื่อนไหวของทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันบ้างนะคะ ตอนนี้มีข่าวว่าเจดอนซานโชปีกตัวเก่งก็กลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว รอเช็คความฟิตว่าจะช่วยทีมในเกมดวลเรือได้หรือไม่นะคะ โดยซานโชมีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อจากเกม DFB โพคาลที่เป็นคนยิงประตูชัยให้กับทีม เอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัก1-0 เมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา และก็ไม่ได้ลงสนามอีกเลย ล่าสุดซานโชกลับมาฝึกซ้อมคนเดียวที่สนามซ้อมของทีมได้แล้วค่ะโดยสามารถสปรินต์ระยะสั้นและเลี้ยงบอลได้อย่างไร้ปัญหา รอการซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมในเร็วๆนี้ และเสือเหลืองเองก็ลุ้นว่าเขาจะลงสนามช่วยทีมในเกมสำคัญรับมือกับแมนซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมนัดที่ 2 ในวันพุธนี้ได้หรือไม่ค่ะ มาถึงข่าวต่อไปกันเลยค่ะ เป็นรายงานจาก Daily Mail นะคะ สื่อดังเมืองผู้ดี เปิดเผยว่าราฮีม สเตอร์ลิงจัดการเปิดบริษัทนายหน้าของตนเอง เพื่อเจรจาต่อรองสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแล้ว โดยชื่อบริษัทนะคะมีชื่อว่าบริษัท 1692 Sport Management Limited โดยมีชื่อของนาดีน คลาร์ก แม่ของหนูลิงเป็นผู้บริหารเพียงหนึ่งเดียว เนื่องจากตามกฎของ FA แล้วไม่อนุญาตให้นักเตะทำงานเป็นพ่อค้าคนกลางค่ะ โดยตอนนี้หนูลิงเองก็ได้แยกทางกับ ID Ward นะคะ เอเย่นที่เขาเคยใช้บริการมานานไปเมื่อปีก่อน และตอนนี้เขากำลังเริ่มต้นเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเรือใบสีฟ้า เมื่อซีซั่นนี้จบลง ซึ่งจะเหลือสัญญาอีก 2 ปีด้วยกันค่ะ ราฮีมไม่มีแผนการเอาที่ปรึกษามาทำงานเพิ่มเติมในบริษัท และจะเจรจาว่าความด้วยตัวเอง โดยใช้คำแนะนำด้านกฎหมายจาก Norwich Law ซึ่งดูแลเรื่องสัญญาเกี่ยวกับกฎหมายของเขา รวมถึงเจดอนซันโช เพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษด้วย ก็ไม่รู้ว่าผลการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของหนูลิงจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ก็อยากจะให้หนูลิงพิสูจน์ตัวเองให้มากกว่านี้ว่าคู่ควรกับค่าเหนื่อยที่ได้รับอยู่กับสโมสรณตอนนี้และกับสัญญาฉบับใหม่นะคะ ข่าวต่อไปนะคะ ก็อันเนื่องมาจากฟอร์มบูของหนูลิงก็เลยทำให้หนูลิงโดนเกรียนคีย์บอร์ดถล่มเหยียดผิว และโทษว่าเป็นสาเหตุทำให้แพ้ลีด โดยลาป็อกและมาเลสนะคะ ก็มาให้กำลังใจหนูลิงด้วยนะคะ โดยข่าวมีอยู่ว่าสเตอร์ลิงทวิตรูปภาพหลังเกมที่เอติฮัดสเตเดียมพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า1เกมที่ไม่น่าจดจำ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็โดนแฟนบอลสายพันธุ์เกรียนไร้สมองที่เข้ามารุมคอมเมนต์สบถด้วยถ้อยคำหยาบคายและอีโมจิทางเหยียดผิวอย่างรุนแรง แต่ทางสเตอร์ลิงเองก็ไม่ได้ตอบโต้กลับ แต่ได้เลือกลบข้อความเหล่านั้นออกจากทวิตดังกล่าวแทน จึงทำให้เราไม่สามารถมองเห็นทวิตนั้นของเขานะคะ ขณะเดียวกันทางแพลตฟอร์มชื่อดังอย่างทวิตเตอร์ก็ได้เร่งหาตัวผู้กระทำแล้วเช่นกันแต่ก็ยังมีคนเห็นก่อนหน้า ไปเม้นให้กำลังใจ โดยมีไอเมริกลาปอกก็ได้ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจสเตอร์ลิงว่าลกสมองเปล่าๆเชิดหน้าเข้าไว้ไอ้น้องชาย ส่วนทางด้านมาเลสนะคะ ก็เข้ามาส่งรูปหัวใจเป็นกำลังใจให้สเตอร์ลิงโดยสื่อต่างๆก็มีการแสดงความคิดเห็นว่าการตำหนิฟอร์มการเล่นของนักเตะนั้นก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าถึงขั้นเหยียดผิวมันดูจะล้ำเส้นเกินไป พวกเราขอให้ผู้ให้บริการโซเชียลมีเดียมีมาตรการที่เข้มงวดต่อการแสดงพฤติกรรมดังกล่าว และควรให้พฤติกรรมเหล่านี้หมดไปจากสังคมปัจจุบันได้แล้ว เพราะนักเตะเขาก็เป็นคนเท่าเทียมกับเรา ก็ให้กำลังใจหนูลิงนะคะสำหรับข่าวนี้ค่ะข่าวต่อไปนะคะริโอเฟอร์ดินานด์ค่ะ ตำนานของแมนยูไนเต็ดก็กล่าววิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นจอห์นสโตนหลังพ่ายลีดยูไนเต็ดนะคะ เฟอร์ดินานด์นั้นตั้งคำถามถึงการยืนตำแหน่งของสโตนกับระยะห่างระหว่างดัลลัส โดยเชื่อว่าปราการหลังชาวอังกฤษจะต้องรู้สึกผิดหวังเมื่อได้เห็นจังหวะนั้นอีกครั้ง โดยเฟอร์ดินานด์นะคะก็ได้กล่าวว่าเขาวิ่งมาจากแฟร์นันดินโญในตอนแรก แต่คุณก็ทำให้จอห์นสโตนสามารถเก็บบอลได้เขาหมุนตัวและมันทำให้เขาควรจะทำได้เร็วกว่านี้ ผมคิดว่างั้นนะ ผมคิดว่าเขาจะผิดหวังเมื่อเขาได้เห็นมันอีกครั้ง กับตำแหน่งที่เขายืนอยู่กับการเล่นของเขา เขาสามารถปรับให้ตัวเองเร็วได้กว่านี้ไหม แต่คุณก็ต้องให้เครดิตกับทีมอย่างลีดด้วย สจวต ดัลลัส และคันวินฟิลิป พวกเขาเป็นกองกลางที่มหัศจรรย์มาก และเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับคำวิจารณ์ฟอร์มของสโตนในเกมที่พบกับลีดยูไนเต็ดค่ะ ค่ะสำหรับข่าวสุดท้ายของ EP นี้นะคะ ก็อยากสอบถามความเห็นของแฟนๆว่า โอเคไหม กับค่าเหนื่อยของฮาแลนด์ที่ไรโอล่าได้เรียกถึงสัปดาห์ละ 1 ล้านปอนด์ค่ะ โดยข่าวก่อนหน้านี้เอเย่นจอมเขี้ยวและฮาฟอิงเก้ฮาแลนด์พ่อของนักเตะเองก็ได้ออกเดินทางไปทั่วยุโรป เพื่อเจรจากับสโมสรต่างๆ เรื่องการย้ายทีมครั้งต่อไปของแข้งวัย 20 ปี โดยไรโอล่าก็มองว่าผลงานสุดหรูของฮาแลนด์ในซีซั่นนี้ที่ใกล้เคียงกับระดับเมสซี่และโรนัลโด แถมยังมีความเป็นไปได้ที่จะพัฒนาขึ้นไปกว่านั้นได้อีก ทำให้แข้งรายนี้คู่ควรกับค่าเหนื่อยระดับ 1 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ ข้อเรียกร้องดังกล่าวจะทำให้ฮาแลนด์เป็นแข้งที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดในประวัติศาสตร์ มากกว่านักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดของโลกในยุคปัจจุบันอย่างเมสซี่ที่รับอยู่สัปดาห์ละ 500,000 ปอนด์หลังหักภาษีแล้ว นั่นทำให้เหลือเพียงไม่กี่ทีมในโลกที่จ่ายค่าเหนื่อยเรทดังกล่าวได้ไหว โดยมีรายชื่ออย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และปารีสแซงต์แชร์กแมงรวมถึงเรอัลมาดริดที่สถานะทางการเงินค่อนข้างมั่นคง นอกจากนี้แล้วสโมสรที่ต้องการตัวฮาแลนด์ยังจะต้องจ่ายค่านายหน้าให้กับไรโอล่าและพ่อของฮาแลนด์อีกคนละ 20 ล้านปอนด์ สำหรับ EP นี้แอดมินก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามข่าวสารทาง YouTube และอย่าลืมนะคะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของแอดมินด้วย ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ